อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cindry เก้าเก้าเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ คือซินดี้ไม่ได้เข้า HOK Serve Global มานานมาก re-rank แล้วเหรอคะเนี่ยอ่ะก่อน re-rank ก็จะให้ดู recap ของซีซั่นที่แล้วสักเล็กสักน้อยนะคะ ว่าเออเราเล่นอะไรไปบ้างส่วนใหญ่ก็จะเล่นตีรินเจียนะคะ แต่ว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยซินดี้เล่นไปแค่ rank master เองแก re-rank ไม่อยู่ rank diamond ซึ่งของรางวัลของซีซั่นนี้เนี่ยก็คือ skin ของคุณรัวร่าทีนี้ซินดี้จะเล่นไปถึง rank อะไรเดี๋ยวรอติดตามรับชมได้เลย แต่ว่าไหนๆก็เข้า HOK มาแล้วมีเหรอจะไม่เจิม skin แน่นอนจ้าไหนดูซิมีอะไรมาใหม่บ้าง อุ้ยมี skin Dolia กับ heino ตกลงจะไฮนัวเฮโนหรือไฮโนกันแน่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเจิมมาก่อนเลยค่ะ ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ skin คู่รักแห่งปีวันนี้จะมาเล่นทั้งสองตัวนี้ให้ดูเลยนะคะ ทั้ง Dolia และ heino แต่เดี๋ยวนะแม่สะดุดกับ skin นี้มากเลย oh my god นี่มันคือ skin ของเตี่ยวเซียนหรือว่ารอเรียลใน ROV นะแกสวยมาก แต่ว่ามันแพงมากเลยอะใครอยากให้ซินดี้กด skin นี้นะคะ ขอสัก สามพัน ไลค์ละกันแก เพราะว่าอย่างต่ำเนี่ย skin เนี้ย ห้าพัน แน่นอน แล้ว Honor Pass ซีซั่นใหม่มาแล้วทุกคนก็เจิมไปเลยนะคะซินดี้อยากได้ skin ของน้องลูบานะเนี่ยน่ารักมากเลย น้องเชิดสิงโตเวอร์และได้ skin ของม่อจือด้วยนะคะเลเวลหนึ่งมาใช้กันเล่นๆแบบเท่ๆเลย เหมือนเดิมนะคะ นางมีให้เลือก สอง แบบไงมีแบบธรรมดากับแบบ elite ซินดี้ก็เลือกเปิดแบบหรูแบบลูกคุณหนูไปเลยค่ะเพราะว่าจะเอากรอบรูปด้วยค่ะกรอบรูปน่ารัก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้ซินดี้จะมาเล่นทั้งหมด สี่ ตัว สี่ skin เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ขอเปิดประเดิมคลิปนี้ด้วยไฮนัวเลยแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวน้องเนี่ยไม่โดนแบนก็โดนแย่งค่ะ เออมีความเป็น skin คู่รัก แอบสงสัยอยู่นิดนึงนะคะว่า HOK เนี่ยเขาส่งเสริม skin คู่รักกันปะเข้ามาทีไรก็จะมี skin คู่รักเนี่ยตลอดเลย และถ้าทุกคนสังเกตนะคะ การอัปเดตครั้งนี้แกมีภาษาไทยแล้ว คือจริงๆอะแอบดีใจมากเลยนะเว้ยที่มีภาษาไทยเพราะว่าจะได้อ่านฮีโร่ถูกใช่ปะก็อ่าน skill ได้ด้วยแต่แกฟอนต์มันอังสนานิวมากเว่าแอบรู้สึกเหมือนให้ feel เกมเถื่อนยังไงก็ไม่รู้นะคะ ถ้าปรับในส่วนของฟอนต์ให้ฟอนต์มันไม่มีหัวเหมือน ROV เนี่ยคือ perfect มากๆ ว่าแต่ว่าตอนนี้ซินดี้จะซัดแล้วไงเอาหัวร้อนมาด้วยนะคะ ขออนุญาตงัดวิชากระบี่กระบองที่เรียนมาตั้งแต่ป .สี่ นะคะ วันนี้ต้องใช้งานได้จริง แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวเราจะตุยนะคะ เพราะว่าปักหมุด จี พี เอส เอาไว้ตรงกลางสี่แยกแล้วเรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ จังหวะนัวแบบนี้ต้องเปลี่ยนหอกของเราเป็นกระบี่กระบอง แล้วก็ยืนฟาดแบบหล่อเท่ไปอย่างนั้นละค่ะ เออเลือดมันก็เด้งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าไม่เจอฮีโร่ฝั่งนู้นลุมถมหนักๆแล้วก็นะ ตอนนี้ยืนเล่นตรงเนี้ยวันครึ่งแล้วค่ะ มาซินดี้ก็ว่าจะซัดต่อแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยเหลือเลือดคนละขีดสองขีดอะโอเค ฝั่งนู้นก็ยืนยงโยยงหยกไม่เล่นสักทีอะงั้นกลับไปรีเลือดก็ได้ค่ะ แล้ว เอช พี ของซินดี้ก็กลับมาเต็มข้อล่อเต็มแข้งพร้อมที่จะเล่นเกมต่อได้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะพี่ไหนัวรูปหล่อคนนี้ก็จะมีอาวุธสองแบบแบบแรกก็จะเป็นหอกปาระยะไกลนะคะแถมปาแบบกระจายอีกต่างหากแต่ว่าถ้าจะบวกระยะใกล้เนี่ยก็ให้เปลี่ยนหอกเป็นกระบี่กระบอง แล้วก็ไล่ฟาดแบบนี้ไปเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจเพราะว่ายิ่งตีเท่าไหร่เลือดก็ยิ่งเด้งตรงข้ามเนี่ยมักจะไม่มั่นใจในการที่จะเข้ามา burst ไหนัวนะคะเพราะว่าไม่รู้จะตายหรือเปล่าเนื่องจากว่าไหนัวเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ลงยากมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาไหนัวมันใกล้ตุยอ่ะมันก็จะ warp กลับจุด save เลือดเต็มแบบนี้ไง และข้างหน้านี่มีตีรินเจียออกมาดันยาวแบบนี้คนเดียวก็ต้องจัดการซะหน่อย สวัสดีค่ะพ่อรูปหล่อไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ อุ้ยกั้นสวยมาก ไม่รอดแล้วล่ะสิเจ้าลูกไก่ในกำมือ ว่าแต่ไอ้คำว่าแสนเดือดครั้งนี่มันแปลว่าอะไรครับเนี่ย ว่าแต่ว่าเล่นไปเล่นมาทำไมเป็นเกมตามเต็มระบบอีกแล้วล่ะคะเนี่ย เมื่อกี้คือเห็นกับตาเลยไกเซอร์จะเข้าไปล้วงตีลินเจีย แต่ว่าไอ้อาเต้าของเราอ่ะมันกั้นเรือกั้นเอาไว้มันก็เลยตุย แล้วชิบหายฉายที่นี่แล้วเมื่อ carry ของเราร่วงลงไปก่อนเลยคนแรก แล้ว damage ซินดี้คนเดียวเนี่ยมันไม่พอเบอร์ตีลินเจียหรอกนะคะ เมื่อกี้ป่าเราเพิ่งเกิดด้วยไม่มีตัวล้วงนะคะ carry ฝั่งนู้นเล่นสบายจัดละค่ะตอนนี้ถือว่าเล่นแบบสบายใจไปแล้วกันนะคะ <laughs> แต่ว่าเกมมันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ วันนี้ถือว่ามาเช็คเรตติ้งวันหน้าเอาจริงแน่นอนค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เปิดประเดิมซีซั่นนี้ด้วย เอ็ม วี พี สีม่วงแบบตะกรานตา ว่าแต่ว่าตอนนี้ HOK Serve Global เขามีภาษาไทยแล้วไงอ่ะ ทุกคนก็สามารถเรียกเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นกด สอง กด สาม ก็ได้นะคะ และ HOK Serve Global คือ skin สวยมากแถมราคาถูกกว่า ROV หลายเท่านะทุกคน เพราะฉะนั้นใครอยากเติมเกมนะคะ อยากเติม skin สวยๆ ที่เติมประจำกับเว็บนี้ตามไปด่วนเลยจ้า Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Honor of King ราคาถูกผ่อนได้ มีเงินคืนเข้าไว เติมครั้งแรกแบบไม่เคยเติมที่ไหน รับไปเลยโบนัสแบบจุกๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดครั้งถัดไปหรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด
ใช่ หรือ
สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด
พร้อม สาม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกมถูกผ่อนง่ายมีเงินคืนต้องที่
เติม
Richman Shop เท่านั้น กิจกรรม Lucky Coin Season สอง Comeback แจก Poco เอ็กซ์ หก Pro ของ
และ
Limited มากมายรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
ดู
มาลุยกันต่อที่เกมที่ สอง เลยค่ะ ในเกมนี้ซินดี้เล่น Lady Zhen นะคะ หรือว่าอาเซนกาใน ROV ซึ่ง skin เนี้ยเป็น skin ที่ซินดี้เจิมไว้ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เอามาเล่นออกคลิปเลย แล้วคือ skin มันสวยมากแม่ แล้วเปิดมาถึงกับว้าวซ่าเวอร์เมื่อฝั่งตรงข้ามทักว่า เอฟ ซี Cindy เอาดี คือมีคนทัก เอฟ ซี Cindy ใน HOK เนี่ยนะ คือแอบตกใจไง เพราะว่าซินดี้ไม่ค่อยได้อัพคลิป HOK แต่ว่ามีคนจำได้และทักเนี่ย อันเนี้ยคือซึ้งใจและขอบคุณมากเลยนะคะ ไปค่ะ พระนางเจินนะคะ หรือว่าแม่นางกุ่งกิ้ง ฉันจะเรียกว่าแม่นางกุ่งกิ้ง ไปเลยค่ะ ได้ป้อมกันไปเลยเออ แกไม่รอดแน่ นางหุ่นกระป๋อง จะไปไหน โอ้ยและชีแวนมากเวอร์ลำไยอ่ะไม่ตามแล้วก็ได้ เฮ้ย และให้ดู skill กุ่งกิ้งโยนไปปึ้ม เฮ้ย คือได้ช็อตเลยจังหวะนี้ แต่เดี๋ยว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 อ้ายอีบ้าเฮ้ย มาจากไหนอะอีนากอโรโรและฉันชอบความอาฆาตพยาบาทของ skill นางเจินมากนี่โยนกุ่งกิ้งไปถึงตรงนู้นแล้ว แต่ก็ยังไงไม่พ้น แต่ว่าเกมเนี้ยยังไม่ทันได้พากอะไร ฝั่งนู้นก็กดยอมแพ้ซะแล้วอ่ะเออทีมเราก็เลยได้รับ victory มาแบบเกมไวมากเวอร์แถมได้ดาวคูณสองด้วยนะเธอในตานี้ อ่ะอ่ะมาเอาใหม่อีกที เอาเราเจอ เอฟ ซี คนเดิมอยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ซินดี้เล่น Guifei นะคะ หรือว่าเซเฟร่าใน ROV และนี่ก็เป็นตาแรกเลยที่ซินดี้หยิบ Guifei มาเล่นใน HOK นะคะ คืออยากรู้ไงว่ามันจะมีความแตกต่างอะไรยังไงกับเซเฟร่าในบ้านเรา ซึ่งสัมผัสแรกในการเล่นนะคะ แอบรู้สึกได้เลยว่าต้นเกมเนี่ยเบามาก แตกต่างจากเซเฟร่ามากต้นเกมเนี่ยแอบแรงใช้ได้เลยนะ แล้วช็อตนี้คือซินดี้อาจจะสู้กับหลินหลังไงนางเกือบตุยนะวิ่งหนีออกไปแล้วเหลือแต่ตาจีซึ่ง ulti นางมาพอดี โหแล้วซินดี้ก็โดน ulti เต็ม max แบบนี้บอกเลยว่าร่วงสิครับ แล้วทุกการเคลื่อนไหวของซินดี้มักจะมีตาจีเสมอ ซึ่ง ulti เข้าเต็ม max คือ เอฟ ซี เราจะทำกันแบบนี้ไม่ได้ปะเล่นไปเล่นมาก็แอบรู้สึกว่าอืมหรือว่าแม่นาง Guifei จะเป็นตัว late กันนะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเล่นกันก็ได้ แล้วต้องห่วงจับหลินหลังได้พอดีก็ลุมยัดกันเลยสิฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะอืมตาจีมาอีกแล้ว เดินต่อการแรนมาแต่ไกลเลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมกด ulti เลย โอ้เอาเซ่จะไงดี เอฟ ซี เล่นหรือเปล่าล่ะเล่นป้าอ้าวแฟดหนีไปแบบนี้ก็แฟดตามไปแล้วก็ปล่อยไปเลยสิคะ เพลงใหม่จากลำไยไหทองคำแล้วฝั่งนู้นล้มกันหมดแบบนี้พวกเราก็ดันเลนกลางกันยาวๆเลยสิคะพี่ แต่ว่ามันก็ดันได้แค่นี้ไงอ่ะพวกเราก็มาตั้งหลักแต่ว่าอย่าหัวโล้นพุ่งเข้ามาต่อยแบบมั่นอกมั่นใจเอารุมสกรรมมาเลยสิคะเพื่อนๆโอ้ยนางจะหนีออกไปได้หรอไม่มีทางนะซินดี้ก็เริ่มตามอยู่แต่ว่าตาจีนางก็เข้ามาแล้วก็ยัดใส่โอ้โหเฮ้ยคนนี้คือเอาเรื่องนะ คือเหมือนเขาจะโฟกัสซินดี้เป็นพิเศษเลยอ่ะอันนี้คือ เอฟ ซี กันจริงเด้โอ้ยแต่ว่าสวรรค์ก็ยังเข้าข้างซินดี้เมื่อทีมของซินดี้คือเอาให้ซินดี้จะล้มไปแต่ว่าเพื่อนเราก็เล่นให้อยู่เออฝั่งนู้นลงไปห้าพี่ดันเลนยังไงเหมือนจะยังจบไม่ได้ฝั่งนู้นกำลังจะเกิดกันเต็มเลย คงจะได้แค่ barrack ตรงนี้แล้วก็จะต้องถอยกันใต้ และเมื่อนางซินดี้มันเกิดมาใหม่มาแล้วค่ะมีอะไรให้เล่นบ้างคะตรงนี้นางตรงห่วงก็จับซุมปินดังหมับอ่ะพวกเราก็รุมสกรรมกันเลยสิคะแต่นางโลนซ่าก็พุ่งมาผลักสองเฮ้ยแต่มันไม่รอดเงื้อมือของซินดี้หรอกนะชุลมุนชุลกีกันมากขออนุญาตแฟนนี้ก่อนนะคะ bye แล้วความแบบเฮ้ยตาจีวง skill ไกลมาก คืออยู่ไกลแล้วยัง skill สองโดนอีกเหรอเวอร์ความรู้สึกหลังจากการเล่น Guifei ครั้งแรกเนี่ย คือซินดี้อาจจะยังไม่เข้าถึงมันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าให้คะแนนความโหดของฮีโร่ตัวนี้อยู่ที่ ห้า เต็ม สิบละกันค่ะ แล้วพอซินดี้เกิดมาใหม่เพื่อนๆเราก็เอาให้หมดแล้วเหลือแต่นางหลานหลิงซินดี้กำลังไล่ตามไปนะคะยังไงล่ะคะพ่อหนุ่มแกไม่รอดแน่ว้า โอเคค่ะ ล้มลงไปหมดแล้วเห็นทีแบบนี้เราจะต้องจบบ้านแบบสบายใจ เย้ และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบ บาดเลือดแค้นกับ เอฟ ซี มากเว่า อันในตานี้ซินดี้เล่น Dolia นะทุกคนตามเสียงมหาชนเลยอยากให้เล่นกันมากๆใช่ไหมก็จัดไปเลยสิคะน้อง Dolia โดชัยในตาก่อนหน้านี้ที่หยิบน้อง Dolia มาเล่นเนี่ยบอกเลยว่าขวัญผวามากเวอร์นะคะ เพราะว่าคือโดยปกติเนี่ยน้อง Dolia น่ะนางเป็น support แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วซินดี้ก็เล่นสาย sup แล้วก็กดโซโล่ไปแกปรากฏว่าทีมเละกันมาก และทีเนี้ยคนดูก็คอมเมนต์บอกว่าพี่คะลองเล่นสาย damage ล้วนสิคะเอ้ยมันโหดมากเลยนะ เป็นปาปิรันย่าใช่ค่ะการกดโซโล่นั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ คือโดยปกติอะฮีโร่สาย support เป็นตำแหน่งที่เล่นยากมากในตำแหน่งโซโล่นะคะแล้วบวกกับความ HOK Serve Global อะแก มันก็จะมีความเป็นนานาชาติ รวบรวมผู้เล่นจากหลากหลายประเทศ การ call เกมเป็นสูตร มีความเล่นยากคูณ แปด แต่ตอนนี้ฉันจิกกีนางยาวได้เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> และข้างหน้าซินดี้ตรงนี้เป็นนักดนตรีพเนจร เหมือนจะขาดนักร้องนะคะอ่ะมาค่ะ เดี๋ยวซินดี้จะร้องเพลงให้ อย่ามาเสียใจมันมากไป มันจะเป็นบ้า โอ้ยก็ไม่ตายให้สักทีช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย ก็เรียบร้อยนักดนตรีโดนค้อนโม่หัวไปทีจังหวะนี้อ่ะแล้วตอนนี้ Dolia ของซินดี้ก็เชื่อมจิตไว้กับนางนกเหยี่ยวนาโกรูรูนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูความเกรียนกันเมื่อซินดี้เนี่ยเห็นว่านาโกรูรูน่ะนางบินไปแล้วใช่ปะก็เลย reset cooldown ให้นกเหยี่ยวได้บินอีกครั้งหนึ่งแล้วแม่นางเหยี่ยวหลงฝูงมาตรงนี้ยังไงล่ะคะเนี่ยไม่มีคนให้เกาะเรียบร้อยโดนนกเหยี่ยวจิกกีคาป้อมไปเลยสิคะพี่แต่ว่าชิบหายค่ะนางนักดนตรีนางมันเอาคืนเคยไงแค่ไม่ไป featuring ด้วยแค่เนี้ยแต่ว่าลืมเยนักดนตรีพเนจรคนนั้นไปก่อนเมื่อซินดี้มีปัญหากับลิงลพบุรีเป็นอย่างมาก คือเราก็เป็นสัตว์เหมือนกันไม่ใช่หรอคะพี่พี่จะมาลุมตีกันทำไม ลิงมันไม่กินปลานะ ได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกัน และด้วยความเป็นโดเรียเรียโดนะคะ คือเพื่อนไปไหนเราก็สำมะเลเทเมาอ่ะเออใครเขาไปไหนเราก็ต้องตามไปนะฮะเล่นลอยเดี๋ยวฮิวให้ครับพี่อ๋อรี cooldown ไปแล้วจ่ายให้หมดทุก skill แล้วพี่ว่าชิบหายแล้วคนดีมันถาโถมมาหาซินดี้แล้วค่ะ พี่นาโกรูรูช่วยหนูด้วย oh my god help me โอ้ยแล้วนาโกเข้าสวยมากเลยค่ะว่าไม่ไม่โดนไม่โดน <laughs> ไม่ตายหรอกนะว้ายไม่โดน <laughs> ฮัโถจังหวะนี้โดเรียรอยละเอา โอ้ยไอลิงกังนี่อีกแล้วพี่นาโกจัดการมาเลยค่ะนาโกบอกว่าช็อตนี้ตัวใครตัวมันก่อนนะจ๊ะโอ้ลืม skin นี้มันมีท่า warp ด้วยนะแกอันเนี้ยสวยปะสวยงามตะกรานตามากแล้วมีแฟนมาให้กำลังใจว่าโอ้ยเขินเลยอะแล้วตานี้โชคดีไงเจอทีมดีนะคะ เล่นกันเป็นเลยโอ้ก็เลยไม่เหนื่อยมากนะคะสำหรับน้องโดเรียโดใจในตานี้ จบบ้านกันดีกว่าพี่บ้าเย้และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบว่าเฮียมาชี้ใจมันมากไป อันนี้คือแกล้งร้องเพี้ยนนะทุกคนจริงๆซินดี้ร้องเพลงเพราะมาก เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหม วันนี้ซินดี้อาจจะไม่ได้มาใน feel พากย์แบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าวันนี้เน้นเป็น feel มาดูบรรยากาศละกัน ถ้าใครอยากให้ทำ HOK เนี่ยคอมเมนต์บอกกันไว้เยอะๆนะคะ จะได้รู้ว่าโอเค กระแส HOK ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ตกนะ ยังรอดูรับดูรับชมคลิปกันอยู่นะเออ และถ้าหากเพื่อนๆดูกันมาถึงจุดนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับซินดี้หน่อยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่หากชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ ส่วนใครอยากจะ support ซินดี้ก็สามารถกด member เข้ามาหรือว่า donate ผ่านลิงก์ที่มีที่ปักหมุดตรงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากเห็นซินดี้เล่นตัวไหนใน HOK ในคลิปหน้าคอมเมนต์กันมาไว้เยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ บ๊ายบาย